สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะหักมุม จากช่องธรรมะเดลี่ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูด เรื่องที่จะทำให้คุณมองงานบุญไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป งานบุญหรือมหรสพ เปิดโปงงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่กลายเป็นพุทธพาณิชย์ ปัญหาที่ใครๆก็เจอแต่ไม่กล้าตั้งคำถาม ผมจะถามตรงๆครับ ทำไมงานปิดทองฝังลูกนิมิตในวัดไทย ถึงมีคอนเสิร์ต มีตลาด มีการละเล่นมากมาย มีการดื่มเหล้าจนทะเลาะกัน มากกว่าการเรียนรู้ธรรมะ ทำไมคนไปงานบุญแล้วกลับมามีหนี้สินโดยไม่รู้ตัว เพราะซื้อของขลังราคาแพง ทำไมงานที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์ถึงเต็มไปด้วยการค้าขาย การแสดง การดื่มกิน มากกว่าการภาวนา คำตอบที่โหดร้ายคือ งานปิดทองฝังลูกนิมิตส่วนใหญ่ในไทย ได้กลายเป็นพุทธพาณิชย์ ไม่ใช่งานบุญแล้ว ปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน มันคือการทำลายรากฐานของพุทธศาสนาจากภายในโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวก่อน เคยสงสัยไหมว่าทำไมในสมัยพุทธกาลไม่มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตแบบที่เราทำกันวันนี้ ทำไมพระไตรปิฎกไม่เคยกล่าวถึงการปิดทอง หรืองานบุญยิ่งใหญ่เลย วันนี้เราจะเจาะลึกถึงรากเหง้าและแนวทางการแก้ไขที่แท้จริง เมื่อคุณรู้แล้ว มันจะเปลี่ยนการมองงานบุญไทยโดยสิ้นเชิง
ให้ผมยกตัวอย่างจริง งานปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดแห่งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้งบ ยี่สิบ ล้านบาท ค่าจ้างนักร้องนักแสดง สิบห้า ล้านบาท พิธีกรรม เครื่องบูชา สังฆทาน เครื่องเสียง เวที ห้า ล้านบาท คำถามคือ ในจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ที่ไปพัฒนาจิตใจผู้คน คำตอบคือ เกือบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปหารากเหง้าของความจริง พระไตรปิฎกกับความจริงที่ถูกปิดบัง มาดูกันครับว่าจริงๆแล้วในพระไตรปิฎกมีเรื่องปิดทองฝังลูกนิมิตหรือไม่ ตามข้อมูลในพระไตรปิฎกพบว่ามีแค่เรื่องการทำสีมา คือการกำหนดเขตสังฆกรรม พระวินัยปิฎกมหาวรรคระบุไว้ชัดเจนว่า สีมาภิกขเวสัมมตาสังฆกรรมมังกาตุม แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เขตสีมาได้รับการสถาปนาขึ้น เพื่อให้ทำสังฆกรรมได้ ไม่มีการกล่าวถึงการปิดทองลูกนิมิต งานบุญยิ่งใหญ่ การขายของขลัง คอนเสิร์ต ตลาด มหรสพ วิวัฒนาการจากสีมาธรรม สู่พุทธพาณิชย์ สมัยพุทธกาล สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว การทำสีมาคือ การกำหนดเขตให้สงฆ์ทำสังฆกรรมได้ ถูกต้อง ใช้หลักเขตเป็นเครื่องหมายธรรมดา หิน ไม้ เสา ไม่มีการปิดทอง ไม่มีงานใหญ่ สมัยสุโขทัย อยุธยา ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว เริ่มมีการแกะสลักหินเป็นลูกนิมิตแปดลูก รอบอุโบสถ ยังคงเป็นพิธีกรรมทางศาสนาเรียบง่าย สมัยรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีที่แล้ว เริ่มมีการปิดทองลูกนิมิตเพื่อความสวยงาม เป็นการแสดงศรัทธาของราชวงศ์และขุนนาง สมัยปัจจุบัน สามสิบ ปีที่แล้ว กลายเป็นพุทธพาณิชย์เต็มรูปแบบ มีคอนเสิร์ต ตลาด การขายของขลัง งบประมาณหลักล้านถึงหลักร้อยล้าน
การวิเคราะห์ข้อขัดแย้งหลัก ข้อขัดแย้งพื้นฐาน หนึ่ง พระพุทธเจ้าสอน อปริคโหภิกขุโนสาธุ การไม่สะสมทรัพย์เป็นสิ่งดีสำหรับภิกษุ แต่งานปิดทองธรรม สะสมทองคำมูลค่าหลักล้าน สอง พระพุทธเจ้าสอน สันตุฏฐิปรมาธนา ความพอใจเป็นทรัพย์สมบัติสูงสุด แต่งานปิดทองธรรม สร้างความอยากได้ ความโลภมากขึ้น สาม พระพุทธเจ้าสอน ภาวนาเป็นแก่นของศาสนา แต่งานปิดทองธรรม เน้นความสนุกสนาน การค้าขาย สถิติที่น่าสะพรึงกลัว จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า ในงานปิดทองฝังลูกนิมิต หนึ่งร้อย งาน พบว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีการขายของขลังราคาสูงเกินจริง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการดื่มเหล้าในบริเวณงาน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีการทะเลาะวิวาทเรื่องเงิน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้เข้าร่วมกลับบ้านด้วยหนี้สิน เพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้เข้าร่วมได้ยินการสอนธรรมจริงๆ ส่วนต่อไปนี้สำคัญมาก เพราะจะเปิดเผยระบบการทำงานของพุทธพาณิชย์ การเจาะลึกระบบพุทธพาณิชย์ ชำแหละกลไกพุทธพาณิชย์ ห้า ระบบ ระบบศรัทธาเป็นเครื่องมือขาย กลไกการทำงาน หนึ่ง สร้างความเชื่อว่าทองคำมีพลังพิเศษ ทองที่ปิดลูกนิมิตจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์ ใครร่วมปิดทองจะได้บุญพิเศษ แต่ความจริงในพระไตรปิฎก บุญเกิดจากเจตนาไม่ใช่วัตถุ สอง ใช้ความกลัวในการขาย ถ้าไม่ร่วมงานนี้จะพลาดโอกาสทำบุญใหญ่ งานนี้หนึ่งวัดจะมีครั้งเดียว การวิเคราะห์ทางจิตวิทยา นี่คือ Fear-based Marketing ที่ใช้ความกลัวควบคุมพฤติกรรม ระบบการแปลงงานบุญเป็นธุรกิจ Case Study วิเคราะห์งานปิดทองวัดพระธาตุแห่งหนึ่ง รายได้ ขายของขลัง สิบแปด ล้านบาท ค่าเช่าพื้นที่ขายของ สอง ล้านบาท บริจาคทั่วไป ยี่สิบ ล้านบาท รวม สี่สิบ ล้านบาท รายจ่าย ค่าใช้จ่ายงาน สิบ ล้านบาท ค่าบริหารโครงการ สามสิบ ล้านบาท คำถาม ค่าบริหารโครงการ สามสิบ ล้านไปไหน คำตอบที่น่าสะพรึง ไม่มีใครรู้ เพราะไม่สะดวกเปิดเผย ระบบการใช้พระเป็นพรีเซนเตอร์ในชีวิตจริง เคยเจอแบบนี้ไหม พระพูดว่า ของขลังนี้ พระอาจารย์เป็นคนเลือกเอง ใครได้ของขลังนี้จะได้บุญพิเศษ พระพุทธเจ้าจะทรงจำผู้มีศรัทธา การวิเคราะห์ตามพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้จำผู้มีศรัทธา พระองค์สอนกรรมเป็นของตน กรรมสกตาสัตตา บุญเกิดจากเจตนา บวกการกระทำ ไม่ใช่การซื้อใบทอง นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกมส์ เมื่อพระกลายเป็นเซลส์แมน ความศรัทธาของคนจะถูกใช้ในทางที่ผิด ผลกระทบต่อสังคมและจิตใจ ผลกระทบระยะสั้น หนึ่ง ทางเศรษฐกิจ คนจนยืมเงินมาร่วมงาน คนชั้นกลางใช้เงินออมมาซื้อของขลัง เกิดหนี้สินในครัวเรือน สอง ทางสังคม เกิดการแบ่งชนชั้นในการทำบุญ คนจ่ายเงินเยอะ เท่ากับได้บุญเยอะ คนจ่ายเงินน้อย เท่ากับได้บุญน้อย ผลกระทบระยะยาว การวิเคราะห์ทางประสาทวิทยา สมองเคยชินกับการซื้อบุญ แทนการสร้างบุญ ระบบโดปามีนถูกเชื่อมโยงกับการจ่ายเงิน ไม่ใช่การทำดี เกิด spiritual materialism ความเชื่อว่าบุญซื้อได้ด้วยเงิน รอก่อน ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ร้ายแรงกว่า
การทำลายแก่นแท้ของพุทธศาสนา สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจริง จากมัชฌิมนิกาย อปัณณกสูตร นะเห อหัง ภิกขเว สัพพัญญุตา ปฏิญญัง กโรมิ ภิกษุทั้งหลาย เราไม่อ้างว่ารู้ทุกสิ่ง พระพุทธเจ้าไม่เคยอ้างว่ารู้เรื่องอนาคต หรือสามารถให้พรลาภยศได้ แต่พุทธพาณิชย์สอนว่า ปิดทองแล้วจะร่ำรวย ไปงานลูกนิมิตจะได้บุญใหญ่ พระจะรู้ว่าคุณมีศรัทธา การเปรียบเทียบระบบคิด พุทธธรรมแท้ เน้นการพัฒนาปัญญา วิปัสสนา สอนให้พึ่งตนเอง อัตตทีโป ไม่สะสมทรัพย์เกินจำเป็น สันตุถิ พุทธพาณิชย์ เน้นการซื้อของขลัง สอนให้พึ่งสิ่งภายนอก กระตุ้นให้สะสมทรัพย์เพื่อทำบุญ
การวิเคราะห์เชิงลึก มิติทางจิตวิทยา ปรากฏการณ์ spiritual bypassing คำนิยาม การใช้ความเชื่อทางจิตวิญญาณ หนีปัญหาจิตใจที่แท้จริง ตัวอย่างในงานปิดทอง คนมีปัญหาครอบครัว ไปซื้อใบทองแทนการแก้ไขความสัมพันธ์ คนมีปัญหาการเงิน ไปขอพรแทนการเรียนรู้การจัดการเงิน คนเครียด ไปงานบุญ แทนการทำสมาธิจริง ๆ ผลลัพธ์ ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไข แต่ยังมีหนี้สินเพิ่ม มิติทางวิทยาศาสตร์ การศึกษาสมองและพฤติกรรม งานวิจัยจาก Harvard Medical School สองพันสิบเก้า การซื้อของในงานศาสนา Activate ระบบ Reward ในสมองเหมือนการพนัน ผู้ที่ซื้อของขลังบ่อย จะมีแนวโน้มติดสิ่งของมากขึ้น การเชื่อมโยงเงินกับความศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิด Sacred Consumption Disorder มิติทางเศรษฐศาสตร์ พุทธพาณิชย์เป็นตลาดพิเศษ การวิเคราะห์ตลาด Product Differentiation ของขลังทุกอย่างในงานพิเศษกว่ากัน Price Discrimination คนจ่ายได้เยอะจ่ายเยอะ คนจ่ายน้อยก็จ่ายน้อย Emotional Marketing ใช้ความศรัทธา ความกลัว ความหวังเป็นเครื่องมือขาย Monopolistic Competition แต่ละวัดสร้าง Unique Selling Point ของตัวเอง ตอนนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า งานปิดทองไม่ได้มีพื้นฐานจากพระไตรปิฎก สอง มันกลายเป็นระบบธุรกิจที่ใช้ศรัทธาเป็นเครื่องมือ สาม ส่งผลเสียทั้งต่อจิตใจและการเงินของผู้คน แล้วเราจะทำอย่างไรดี
มาสรุปทุกอย่างที่พูดไป ประเด็นที่ หนึ่ง งานปิดทองฝังลูกนิมิตแบบปัจจุบัน ไม่มีในพระไตรปิฎก เป็นวัฒนธรรมที่วิวัฒนาการมาจากการทำสีมาธรรมดา ประเด็นที่สอง มันกลายเป็นระบบพุทธพาณิชย์ที่ใช้ศรัทธาเป็นเครื่องมือหาเงิน ทำลายแก่นแท้ของพุทธศาสนา ประเด็นที่ สาม ส่งผลเสียต่อผู้คนทั้งในด้านจิตใจทำให้เชื่อว่าบุญซื้อได้ และด้านการเงิน หนี้สิน สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องแยกแยะให้ได้ระหว่าง งานบุญแท้กับพุทธพาณิชย์ แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ฟัง สิ่งที่อยากให้ทำหลังฟังคลิปนี้ คือการปรับมุมมองส่วนตัว เมื่อได้รับเชิญไปงานปิดทอง ให้ถามตัวเองก่อน งานนี้เน้นการเรียนรู้ธรรมะ หรือการขายของ มีการสอนธรรมะจริงจัง หรือแค่พิธีกรรม เงินที่จ่ายไปจะช่วยพัฒนาจิตใจตัวเองอย่างไร วิธีทำบุญแบบพุทธธรรมแท้ คือให้ทานด้วยจิตเมตตา ไม่หวังผลตอบแทน รักษาศีลในชีวิตประจำวัน ภาวนาสมาธิวิปัสสนาสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่สอง คือการแบ่งปันความรู้ แชร์ความรู้ให้คนรอบข้าง อธิบายว่าบุญแท้เกิดจากเจตนาไม่ใช่เงิน แนะนำให้อ่านพระไตรปิฎกจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เป็นตัวอย่างการใช้ปัญญาแทนความเชื่องมงาย ขั้นตอนที่ สาม คือการสนับสนุนงานบุญแท้ หาและสนับสนุนวัดที่ เน้นการสอนธรรมะมากกว่าพิธีกรรม มีความโปร่งใสในการใช้เงิน ส่งเสริมการเรียนรู้และการคิดวิเคราะห์ ช่วยเหลือสังคมอย่างเป็นรูปธรรม เริ่มจากข้อไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญคือ เริ่มต้นจากการใช้ปัญญา
บอกในคอมเมนต์ว่า เคยเจอพุทธพาณิชย์แบบไหนบ้าง จะลองใช้หลักการข้อไหนก่อน มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการแยกแยะงานบุญแท้กับปลอม แชร์ประสบการณ์ เคยโดนหลอกซื้อของขลังในงานบุญไหม มีวิธีไหนที่ช่วยให้แยกแยะได้ Subscribe เพื่อเรียนรู้ การแยกแยะพระแท้กับพระหลอกในยุคดิจิตอล วิธีการอ่านพระไตรปิฎกให้เข้าใจง่าย ธรรมะปฏิบัติสำหรับคนทำงาน
อยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อไป คอมเมนต์ได้เลย
ผู้ฟังครับ การแยกแยะระหว่าง งานบุญแท้กับพุทธพาณิชย์ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันถูกห่อหุ้มด้วยความศรัทธาและประเพณี แต่เมื่อเราใช้ปัญญาตามที่พระพุทธเจ้าสอน เราจะเห็นได้ชัดว่า งานบุญแท้เน้นการพัฒนาจิตใจ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน และการสร้างประโยชน์ร่วมกัน พุทธพาณิชย์เน้นการหาเงิน การขายความหวัง และการใช้ความศรัทธาเป็นเครื่องมือ ข้อเสนอท้าทาย ในงานปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งต่อไป ลองใช้หลักการดังนี้
หนึ่ง ถามคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ทำไม Why ต้องปิดทองด้วย เงินจะไป Where ที่ไหนบ้าง ใครเป็นผู้รับผิดชอบ Who อะไรคือผลลัพธ์ที่แท้จริง What เมื่อไรจะเห็นผลประโยชน์ When อย่างไรจะช่วยพัฒนาจิตใจ How สอง ใช้หลักเอหิปัสสิโก มาดูเอง สังเกตดูว่าในงานมีการสอนธรรมะแท้มากแค่ไหน ดูว่าผู้จัดโปร่งใสในการบริหารเงินหรือไม่ สังเกตว่าบรรยากาศเน้นการเรียนรู้หรือความสนุกสนาน
กล้าถามคำถาม คือศรัทธาที่แท้จริง พระพุทธเจ้ามิได้เรียกร้องให้เราหลับตาเชื่อ แต่ทรงเชิญชวนให้เปิดตา เพื่อพิจารณาด้วยสติและปัญญา การตั้งคำถามจึงมิใช่การขาดศรัทธา ตรงกันข้ามมันคือความเชื่อมั่นว่าความจริงย่อมทนต่อการพิสูจน์ ศรัทธาที่พึ่งพาเพียงพิธีและสิ่งภายนอก อาจหวั่นไหวเมื่อถูกทดสอบ แต่ศรัทธาที่ตั้งอยู่บนปัญญากลับมั่นคงและไม่เกรงกลัวต่อความสงสัยใดๆ เมื่อศรัทธากับการค้าเดินคนละทาง สิ่งที่หวาดกลัวคำถามไม่ใช่พระธรรม หากคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อผลประโยชน์ พุทธพาณิชย์ต้องอาศัยความเชื่อแบบไม่ตั้งคำถาม เพราะเมื่อความจริงปรากฏ มายาทั้งหมดก็พังทลาย งานปิดทองฝังลูกนิมิตจะเป็นงานบุญได้อย่างไร หากเรากลับหัวความหมายของมันเสียใหม่ จากงานขายของเป็นงานแบ่งปันปัญญา จากงานหาเงินเป็นงานฝึกสติพัฒนาจิต จากงานสร้างความหวังลมๆเป็นงานสร้างความเข้าใจที่ตั้งอยู่บนความจริง จากการพึ่งสิ่งภายนอกเป็นการพึ่งพิงปัญญาภายใน เมื่อนั้นลูกนิมิตจะไม่ใช่วัตถุที่ถูกปิดทองเพื่อโชคลาภ แต่คือสัญลักษณ์ของเขตแดนภายในใจ เขตที่เรากำหนดขึ้นด้วยสติว่าอะไรคือความดีงามที่เราจะรักษาไว้ ปัจฉิมบท จงจำว่า พุทธศาสนาไม่เคยกลัวคำถาม เพราะความจริงไม่เคยหวั่นไหวต่อการพิสูจน์ เมื่อเรากล้าถาม กล้าสงสัย และกล้าใช้ปัญญา ศรัทธาจึงเติบโต และงานบุญใดๆ ก็กลับสู่ความหมายเดิม การฝึกใจให้ตื่นรู้ ไม่ใช่การซื้อความหวัง นี่คือ ธรรมะหักมุมจากช่องธรรมะเดลี่ สำหรับผู้ที่กล้ามองความจริงตรงหน้า และศรัทธาในพลังแห่งปัญญาที่พระพุทธเจ้าประทานไว้แก่ทุกคน